มันเป็นเสมอปากนี่
จังหวะนี้ล่ะ ตามเลยท่านผู้ชมพี่ ประตูน้ำ น้ำแม่น้ำฟังน้ำแม่น้ำสีท่านผู้ชมนี่ น้ำไหลก็กันประมาณเมตรหนึ่ง น้ำบึงละหารสูงก็น้ำสีเมตรหนึ่ง น้ำพุ่น น้ำน้ำฟังพุ่นน้ำสี นี่น้ำบึงละหารท่านผู้ชม
โอ้หลวงพี่เมื่อกี้เราขึ้นทั้งทีละ
นี่ น้ำนี่คือ แม่น้ำสีทั้งพุ่นแม่น้ำสี ของนี่น้ำบึงละหารไหลลงไปสีท่านผู้ชม น้ำ น้ำน้ำ น้ำบึงละหารไหลก็ น้ำสีหน่อยก็ น้ำสีหน่อยก็ น้ำสีหน่อยก็ท่านผู้ชมเนี่ย อีกไหล ฟังที่บรรยกสะดุ้งท่านผู้ชมเนี่ยเป็นแถบ ยกสะดุ้งเป็นแถบเลย ยกสะดุ้งเป็นแถบเลยท่านผู้ชมพี่ ยกสะดุ้งเป็นแถบเลย ยกสะดุ้งเป็นแถบ
เน็ตลิ้นสำรองวันนี้เพื่อส่อม
เปียซ่อมหรือว่าก็เวลาซ่อมก็ได้สูบเต้นดิ
ทุบตันน้ำ
เออตันน้ำไว้ก็ซ่อมเนาะ นี่เบิ่งเป็นเห็ดเป็นเด้อท่านผู้ชมเนี่ย วันเห เอาหาปลาก็ได้น้องไม้แบบนี้นะ ต้มใส่ปลาว่าเนี่ย
เขาเมื่อวานแหใส่ นี่ไว้อาจารย์แล้วเอาขึ้นบ่ได้เลยมาเอาขึ้นให้เพิ่น
ฮะ มันต้องวางเซตต่อดิ
อัน แผงลวดก้อนหินนี่นะ
โอ้โห
เรื่องมีมีดวะ ปิดเบ็ด
เอาเกี่ยวเนี่ยเอา
มีดมีน้อยไหม
มีน้อยบ่มี
เอ้ย
เออมีเกี่ยวเนี่ยมันยังค่อยกอดได้
บรรยากาศ
ขอบคุณด้วย เบิด
บรรยากาศของยายเจ้าท่านผู้ชมพี่ นี่ของยายเจ้า ประตูน้ำ